นี่ครับพี่น้อง ไก่ไข่ สิบห้าโต งูเหลือมกินไปข้าวนั้นโตหนึ่งเหลือสิบสี่โต เลี้ยงปล่อยธรรมชาติ หัวอาหารบ่ให้ใส่ครับ หัวอาหารสำเร็จเขา บ่ใส่บ่หยัง เลี้ยงแบบออร์แกนิก เลี้ยงข้าวโพดเลี้ยงลำ เลี้ยงใบตำลึงใบตำนิล ผักกระถิน ว่าไป พอกินแล้วก็นวดหลังให้มัน นวดหลังให้มันคือโตผู้ผสม นะ มันสิย่อลง โตเนาะมันกับ ผสมพันธุ์มันก็ย่างแปลงสิละ ก็ได้อยู่มื้อหนึ่งก็ได้ เก้าฟองสิบฟองไข่ ไข่มัน พอได้เก็บ สามมื้อก็ได้แผงเฉลี่ยเฉลี่ยก็สามมื้อแผงหนึ่ง เนาะ ไก่มันก็เคี่ยนี่ เห็นบ่พอนวดให้มันมันก็สิจั่งซี้คือไก่ตัวผู้ผสม จั่งซี้ก็ต้น การผสมพันธุ์มันมันก็สิเร่งการไข่แหน่จักหน่อย เป็นวิธีการง่ายๆให้ความสนใจให้ความใส่ใจกับมันครับ นี่ตัวหนึ่งกำลังสิไข่นี่ เรื่องนี้ นี่ กำลังสิไข่ นี่ไข่ท่านบ่ เดี๋ยวทายเบิ่งมันไข่กัน ท่านบ่ เฮ็ดห้างไว้ให้ สามห้าง นี่เก็บไปแล้วเก็บยามมื้อแลงตอนนี้ตอนเช้า ให้อาหาร ให้อาหารเช้าแลง ให้บ่หลาย ให้ผักให้หญ้าให้ นั่นพอมันกินได้อยู่ได้ ใส่ต้นทุนที่เรามี เนาะบ่ต้องเฮ็ด อิหยังให้ใหญ่โต ปลายปีนี้ว่าสิหามาเพิ่มอีกจัก ยี่สิบโตอยู่ พื้นที่มันกว้าง เนาะสิลองเบิ่ง ก็เลี้ยงก็เลี้ยงบ่ได้เลี้ยงกรงตับเลี้ยงกรงปล่อยจั่งซี้แหละ แกบเกิบหมู่นี้ขี้ไก่หมู่นี้ก็เอาไปใส่ทุเรียน เอาไปใส่ทุเรียนใส่บักทุเรียน เนาะ พอได้เป็นปุ๋ยไปปลูกผักปลูกหญ้าปลูก พริกบักแตง ว่ากันไป มื้อนี้หันมาใช้ชีวิตแบบ เกษตรแล้ว ใช้เกษตรเลี้ยง เลี้ยงชีพแล้ว สถานการณ์โควิดแบบนี้มันไปไสบ่ได้บ่รอด เนาะเอาจั่งซี้ล่ะ พอได้ มีข้าวมีน้ำมีไข่ กิน ออกไป ออกกันน่ะ ขายอยู่มั้ง ห้างสิไข่ ไปจั่งซี้ล่ะครับ ว่างๆก็มานั่งเล่น นั่งเล่นกับไก่ ไก่ก็เว้านำคน <laughs> บางคนก็เว้ายากบางคนก็เว้าง่าย เล่นกับไก่เว้ากับไก่ ใดก็ว่ามันบ้าบ้ามันก็มีความสุข บ้ามันก็ บ้าแนวดีบ่ได้ไปทำร้ายผู้อื่น ได้ผลผลิตเท่านั้นล่ะ เนาะ นี่ล่ะ เอ้าพี่น้องเดี๋ยวจั่งว่ากันอีกเทื่อหนึ่ง อันนี้ก็เกษตรขั้นบันได บ้านสวนนนภัทร เลี้ยงอยู่เลี้ยงกิน เนาะ เอาส่ำนี้คันมีอิหยัง เอ่อเพิ่มเติมสิขยายผลให้สู่ฟังครับ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ สวัสดีครับ